ใครกำลังมองหารูปแบบหูฟังที่สามารถใช้งานได้แบบจัดเต็มแต่ราคาถูกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแพลตฟอร์มไหนก็สามารถใช้งานได้ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมมากับตัวไหนมากับ Fantech รหัสคือ MH87 นะครับเป็นรูปแบบหูฟังมัลติมีเดียแพลตฟอร์ม gaming headset นะครับใช้งานได้ทั้งหูฟังและไมโครโฟนในตัวเดียว แค่นั้นยังไม่พอยังสามารถแยกสัญญาณในการไปใช้งานกับ PC ได้อีกด้วยถือว่าครบมากๆ จะเป็นลักษณะอะไรยังไงบ้างลองไปชมกันนะครับเรามาเริ่มแต่ตัวกล่องนะครับการออกแบบมาได้กระทัดรัดมากๆนะครับสำหรับ Fantech Blitz MH87 ตัวนี้นะครับแพ็กเกจสวยงามตามสไตล์ Fantech เลยสำคัญสำหรับรุ่นนี้นะครับมี 3 สีในท้องตลาดที่วางขายคือสีดำสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับเลือกสีได้ตามความต้องการของเราได้เลย มีจุดเด่นระบุบอกชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดไฟ RGB ที่มีมาให้พร้อมระบบการตัดเสียง noise cancelling นะครับที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับหูฟังตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันด้านในนะครับว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะอีกทั้งยังสามารถใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน PC หรือเครื่องคอนโซลสามารถตอบโจทย์การใช้งานครอบคลุมสุดๆเลย และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับแบรนด์ Fantech เมื่อสินค้ามีปัญหานะครับรับประกันถึง 2 ปีนะครับเปลี่ยนใหม่ให้แบบฟรีๆไม่มีซ่อมเลยนะครับนี่คือสโลแกนสุดเท่ของเขาเลยนะครับแล้วสเปคของเขาเป็นลักษณะอะไรยังไงบ้างนะครับรูปแบบการใช้งานหูฟังตัวนี้เป็นรูปแบบสตูดิโอ 3.5 นะครับ Gaming Headset สามารถใช้งานได้โดยการเสียบแจ็คและใช้งานได้เลยนะครับมีไฟ RGB ให้ด้วยพร้อมกับ Inline Control สามารถควบคุมในการเปิดปิดไมโครโฟนได้ถือว่าครบมากๆ ขนาด driver อยู่ที่ 50มิลลิเมตรนะครับขับเสียงได้ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์พร้อมไมโครโฟนที่รับเสียงได้ตั้งแต่ 10 เฮิรตซ์ถึง 16,000 เฮิรตซ์นะครับสุดท้ายคือรูปแบบของน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 310 กรัมนะครับในการใช้งานถือว่าเป็นน้ำหนักที่สามารถใช้งานได้สบายๆเลยนะครับต่อมาคือสิ่งที่เขามีมาให้นะครับจะมีคู่มือประกอบการใช้งานสำหรับตัวสินค้านะครับสำคัญคือใบประกันกรณีที่สินค้าของเราเกิดมีปัญหานะครับตรงตามเงื่อนไขการรับประกันใบประกันตรงนี้จะสามารถช่วยได้เก็บไว้และรักษาให้ดีนะครับเพื่อใช้ในกรณีนี้นะฮะถ้าเกิดอยากใช้งานกับ PC ก็สามารถใช้งานได้นะครับเพราะหูฟังตัวนี้จะมีแจ็คแยกสัญญาณมาให้นะครับถือว่าดีมากๆสุดท้ายคือหูฟังนะครับที่เขามีมาให้ในตัวกล่องแบบเสร็จสรรพเลยสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับผมบอกแล้วว่าแค่นี้ยังไม่พอนะครับรูปแบบดีไซน์และวัสดุของเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กันฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนลองไปตัดสินใจกันว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะฮะการออกแบบของหูฟัง Fantech Blitz MH87 ตัวนี้นะครับผมเป็นรูปแบบ Multi Platform Gaming Headset ที่สามารถใช้งานได้ทั้งหูฟังและไมโครโฟนในตัวเดียวเลยถือว่าครบครันมากๆหูฟังจะมีไฟ RGB มาให้ซึ่งคมสะดุดตาสุดๆนะครับพร้อมทั้งยังเพิ่มเอกลักษณ์ความเป็นเกมมิ่งให้กับหูฟังมากยิ่งขึ้นอีกด้วยไมโครโฟนจะสามารถปรับได้ 3 360 องศานะครับ แถมยังมีไฟสัญญาณให้ที่ตัวไมโครโฟนอีกด้วยถือว่าเท่มากๆ ที่ขาดไม่ได้เลยคือลักษณะของหูฟังนะครับ จะสามารถปรับได้ค่อนข้างละเอียดมากๆ สูงสุดอยู่ที่ 8 ระดับนะครับ เลือกตามความถนัดความใหญ่ของรอบหัวของเราได้เต็มที่ตามความถนัดเลยนะครับ สุดท้ายคือพอร์ต Inline Control นะครับที่มีมาให้กรณีที่เราจะควบคุมการเปิดปิดไมโครโฟนนะครับสามารถควบคุมได้ที่ส่วนนี้ พร้อมทั้งยังสามารถควบคุม volume ความดังเบาได้อีกด้วย ตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบายในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ วัสดุของหูฟังจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับทำให้น้ำหนักเบามากๆ ผสมกับหนังเทียมชั้นดีด้านบนของหูฟัง ซึ่งหูฟังจะมีหนังเทียมหุ้มมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ขนาด driver อยู่ที่ 50มิลลิเมตรขนาดใหญ่สุด รูปแบบของเสียงจัดเต็มแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยสำหรับเรื่องนี้นะฮะ พร้อมทั้งยังมีผ้าซับถึง 2 ชั้นนะครับ เพื่อซับเสียงในการใช้งาน สายเป็นรูปแบบสายถักขนาดกลางนะครับ สุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อที่เป็นรูปแบบ USB เพื่อเสียบใช้งานไฟ RGB นะครับ พร้อมทั้งยังสามารถใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มมากๆ เพราะพอร์ตของเขานะครับเป็นรูปแบบ TRRS ที่สามารถใช้กับสมาร์ทโฟนและเครื่องคอนโซลได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีพอร์ตแยกสัญญาณนะครับที่เขามีมาให้ในตัวกล่อง กรณีที่เราจะต้องใช้งานกับ PC หรืออะไรประมาณนี้นะครับที่ต้องแยกสัญญาณไมค์และหูฟังออกจากกัน ก็สามารถทำได้โดยใช้พอร์ตนี้ที่เขามีมาให้ได้เลยนะครับ เรามาถึงส่วนที่เป็นจุดสำคัญกันแล้วนะครับในการตัดสินใจนั่นก็คือรูปแบบของเสียง ผมจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงกันทั้งไมโครโฟนแล้วก็หูฟังว่ารูปแบบของเขาจะตอบโจทย์กับทุกคนไหมจะสามารถเอาไปใช้งานได้แบบจัดเต็มอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าลองไปตัดสินใจกันดูนะฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนได้ยินเสียงกันชัดเจนนะครับสำหรับตอนนี้ผมกำลัง test ให้ฟังสำหรับหูฟัง Fantech MH87 ตัวนี้นะครับ ได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับเนี่ยนะครับคือลักษณะเสียงของเขา ตัวนี้ที่สำคัญคืออะไรครับ มี inline control ในการควบคุมในการปิดไมค์ได้ด้วย ไม่ต้องถอดสายอะไรให้ยุ่งยากสามารถกดปิดได้ที่ตรง inline ในการกดตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เมื่อกดไปแล้วเสียงผมจะเงียบไปเลยนะฮะ เราก็เพียงเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้แบบจัดเต็มแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ถือว่าฟูลมากๆใช่ไหมครับสำหรับหูฟังตัวนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ แล้วตัวหูฟังเนี่ยนะครับจากที่ผมใส่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ใส่ได้พอดีหัวมากๆนะครับผมรู้สึกว่าจะมีความแน่นพอสมควรเลย ฉะนั้นการใช้งานก็สามารถถอดออกมาพักได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานในระยะเวลาที่ยาวนานก็อาจจะเหนื่อยได้ ฉะนั้นลองเอาออกมาพักกันด้วยนะครับสำหรับใครจะใช้งานในส่วนตรงนี้นะฮะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปฟังในส่วนของ noise cancelling กันบ้างนะครับว่าลักษณะของเสียงจะเป็นยังไง รูปแบบเสียงจะเป็นยังไงสำหรับการตัด noise ของเขาลองไปฟังกันดูนะครับ
มีทั้งไฟ RGB มีแจ็คแยกสัญญาณมาให้ด้วยนะครับ พร้อมราคาสามารถจับต้องได้แน่นอนสำหรับหูฟังตัวนี้ full สุดๆ ไปเลยสำหรับ Fantech MH87 Multimedia Platform Gaming Headset ตัวนี้นะครับ สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ